สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางสามรัฐ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาว่าผลออกอะไรบ้างนะคะ สำหรับรัสเซียปิดที่ หนึ่งหกหกศูนย์ห้า อันนี้พี่น้องให้เด่นแปดไปนะคะ ไม่มานะ สำหรับอังกฤษ หกเก้าสามแปดหก แปดหก อยู่นี่นะคะ แปดหก มาอังกฤษเนาะ เยอรมัน ศูนย์เจ็ดสองสามเจ็ด นะคะ ศูนย์เจ็ดสองสามเจ็ด เจ็ดบนเจ็ดล่าง อันนี้ก็ไม่มานะคะ มาแค่รัฐเดียวมาอังกฤษ เมื่อวัน เมื่อวันก่อนให้เจ็ดนะคะ ไม่มา มาวัน มาวัน นี่ค่ะวันที่ ยี่สิบห้า เนาะ พี่น้องให้เจ็ดไป อ่ะ มา มาแค่รัฐเดียวนะคะ พอวันนี้มาสองรัฐเลย เจ็ดสามเจ็ดสอง มาหมดเลยนะคะ อ่ะ ย้อนหลังนะคะ สำหรับเจ็ด ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ สำหรับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พี่น้องให้เด่น หกค่ะ วิ่งรูด หก นะคะ จับคู่ก็จะมี หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะ สำหรับจับคู่นะ อ่ะ หกนะคะ ถ้าใครไม่อยากรูดนะ จะวัดดวง จัดเฉพาะคู่ที่พี่น้องจับให้ก็ได้นะคะ จับเฉพาะนี้ก็ห้าตัวไปกลับก็สิบนะ กลับไปกลับสิบนี่ก็ถ้ามาหนึ่งรัฐ ก็ไม่ขาดทุนนะคะ ก็ไม่ขาดทุนนะ ถ้าจัดตามนี้ ถ้าไม่รูดนะคะ ถ้าไม่อยากรูดอยากวัดดวง วัดดวงไปเลยก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวไปกลับก็สิบนะคะ บนล่างด้วยนะ ก็เป็นยี่สิบใช่ไหมคะ ก็ สมมติตัวละห้าบาท ก็รอบละเท่าไหร่คะ รอบละหนึ่งร้อยเนาะ รอบละหนึ่งร้อยค่ะ สามรอบก็สามร้อย สามรัฐก็สามร้อยใช่ไหมคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ สามรัฐก็สามร้อย ถ้ามารัฐหนึ่ง ก็ไม่ขาดทุนค่ะ ยังไงก็ได้กำไร ถ้าจะวัดดวง เพราะว่าอย่างเหมือนเมื่อวานเนาะ อันนี้พี่น้องยกตัวอย่างให้นะคะ ถ้าไม่อยากรูดนะ อ่ะ อย่างเงี้ย ก็มาหนึ่งรัฐใช่ไหมคะ มาหนึ่งรัฐ ก็ไม่ขาดทุนค่ะ อย่างนี้ก็มาหนึ่งรัดค่ะ ก็ไม่ขาดทุน นะคะ ถ้าวันไหนมาสองรัดสามรัดก็ ปังไปเนาะอันนี้พี่น้องยกตัวอย่างให้นะคะ ก็คือถ้าไม่อยากรูดเนาะถ้าไม่อยากรูดรูดก็ถือว่าบางคนก็ถ้ารูดแล้วมาหนึ่งรัด เราก็ ขาดทุนใช่ไหมคะขาดทุนเนาะมาไม่ได้ใช่ไหมคะ หรือได้ก็ได้น้อยเนาะแต่ว่าถ้า ถ้าจัดวัดดวงไปเลยตามนี้ ก็ลองดูค่ะ นะหรือถ้าใครชอบรูด กันพลาดพี่น้องบางทีก็อาจจะมีนะคะที่จับคู่ไม่มีในนี้แต่ไปเข้ารูดนะคะก็มีแต่ว่าพี่น้องหมายถึงว่าอยากวัดดวงนะคะวัดดวงไปเลย ก็คือมาหนึ่งรัดยังไงก็ได้นะคะถ้าเอาตามนี้ เนาะ สำหรับสามรัฐเราก็มาลุ้นกันนะคะขอให้เป๊ะขอให้ปังวันนี้ก็หวังว่าจะ มาสองรัฐเนาะก็ยังดีนะคะมาสองรัฐนะคะ ส่วนถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแนวทางก่อนนำไปใช้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนพิจารณาดูก่อนได้นะคะว่า ชอบไหมนะหรือว่าชวนกับแอดมินท่านไหนที่ให้แม่นๆนะคะลองดูเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจสมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับด้วยนะคะสู่พี่น้องพาเฮง กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงและเจอกันใหม่บ๊ายบายขอบคุณค่ะ